โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ สวัสดีครับ เฝ้าส่องเฟซบุ๊กส่องไอจีอยู่ทุกคำเช้า ติดตามข่าวคราวเพราะยังทำใจบ่ไหว หลังจากที่น้องเลือกเขา คำว่ากันเก่าเลยตกอยู่กับอายถูกถอดรายชื่อออกจากของหัวใจ แต่อายยังคอยวนหา ต่างหยดน้ำตาเมื่อได้เห็นข้อความของเรา คือแชทผู้สาว บอกว่าโดนเขาทำร้ายมา ก็ถามว่าคือจังได้ หากจะขอคนคืนมา เฝ้าตอบแบบบอกคิดเลยว่า พอเมา แทนกับความคนไกล กลับมาได้ตลอดอายสิกอดแบบบ่ถามสิบ่ขออย่างจะคำว่าเขาทำให้เจ็บแบบใด ถึงแม้ใจยังเจ็บแต่ความหักยังเหลือล้นใจ ที่บ่ตั้งคำถามใดๆกลับมาได้ให้พร้อมกอด จำคำไอเด้อหากวันไหนเธอเสียใจหากเขาทำให้ช้ำเมื่อใดกลับมาได้ ไอ้ท่าเสมอ ว่าต้องเขินอายอ้อมกอดอายมีไว้เพื่อเธอหากเจ็บให้กลับมาเจอไอ้ยัง รอเธอเด้อ ลา ครับสวัสดีพี่น้องนี่ครับผมยัง บางที่สมุทรปราการครับพี่น้องอีสานบ้านเฮามาเห็นงานอยู่ในเมืองกรุงครับผม ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญโชคดีมีชัยสุขสุขคนเด้อ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ กลับมาได้ตลอดไอ้สิกอดแบบบ่ถามสิบ่ขออย่างจะคำว่าเขาทำให้เจ็บแบบใด ถึงแม้ใจยังเจ็บแต่ความหักยังเหลือล้นใจ ที่บ่ตั้งคำถามใดๆกลับมาได้ไอ้พร้อมกอดเธอ จำคำไอเด้อหากวันไหนเธอเสียใจหากเขาทำให้ช้ำเมื่อใดกลับมาได้ไอ้ท่าเสมอ ว่าต้องเขินอายอ้อมกอดไอ้มีไว้เพื่อเธอหากเจ็บให้กลับมาเจอ ไอ้ยัง รอเธอเด้อ ลา ขอเสียงคนอีสานหน้าตาดีได้แล้ว
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม